สถาบันวิจัยธุรกิจเกาหลีเปิดเผยการจัดอันดับชื่อเสียงประจำเดือนนี้สำหรับสมาชิกบอยแบนด์แต่ละคน การจัดอันดับดังกล่าวได้รับการกำหนดผ่านการวิเคราะห์ การมีส่วนร่วมของผู้บริโภค การรายงานข่าว การสื่อสาร และดัชนีการรับรู้ของชุมชนของสมาชิกบอยแบนด์จำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบห้า คน โดยใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ที่รวบรวมตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ถ้าอยากรู้แล้วว่าไอดอลคนไหนจะสามารถครองใจแฟนๆ มากที่สุดในเดือนนี้ไปดูกันได้เลยค่ะ เปิดมาอันดับที่ สาม ก่อนเลย นั่นก็ได้ตกเป็นของสมาชิกวงบอยแบนด์ระดับโลก นั่นก็คือจินวง BTS นั่นเองค่ะ ดัชนีชื่อเสียงแบรนด์อยู่ที่ สามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเก้า คะแนน เขาได้กลับมาทำให้วงการเพลง K-POP มีสีสันอีกครั้ง หลังจากที่ได้ปล่อยเพลงออกมาล่าสุดอย่าง I Will Be There ค่ะ บอกได้เลยว่าเขาได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นหลังจากออกมาจากกรม จึงทำให้แฟนๆ เพลง K-POP ทั่วโลกต่างสั่นไหวไปกับคาริสมาที่ไม่เหมือนใครของเขา จึงทำให้ครอบครองใจของแฟนๆ จนติดอันดับท็อป สาม นั่นเองค่ะ ส่วน GDRAGON จากวง BIGBANG ได้คว้าอันดับที่ สอง ประจำเดือนมกราคมนี้ ด้วยดัชนีชื่อเสียงแบรนด์อยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คะแนน บอกได้เลยว่าเป็นการกลับมาที่สมมงของตัวพ่อบอยแบนด์ K-POP จริงๆเลยค่ะ ที่ตอนนี้เขาได้คว้าหัวใจแฟนๆ อีกครั้งหลังจากที่ปล่อยเพลงมาใหม่นั่นก็คือเพลง Power นั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากได้ปล่อยเพลงนี้ออกมาก็ติดท็อปชาร์ตไปทั่วโลก แถมตอนนี้ยอดวิวบน YouTube ก็ยังสูงถึง ห้าสิบ ล้านครั้ง ทั้งที่ปล่อยออกมาเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้นเอง และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นสูงเรื่อยๆอีกด้วยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วแฟนๆ เพลง K-POP ต่างให้ความสนใจเกี่ยวกับแนวเพลงของเขาเป็นจำนวนมาก เพราะว่าเป็นการปล่อยเพลงออกมาใหม่หลังจากที่ห่างหายไปนาน จึงทำให้ตอนนี้เขาได้ขึ้นแท่นเป็นอันดับที่สองอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะ ต่อมาอันดับที่หนึ่งก็ได้ตกเป็นของชาอึนอูสมาชิกวง Astro ด้วยดัชนีชื่อเสียงแบรนด์อยู่ที่ หกล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ จากเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา วลีที่อยู่ในอันดับสูงสุดในการค้นหาการวิเคราะห์คำหลักของเขาได้แก่ อัจฉริยะด้านใบหน้า ชาวในฟินแลนด์ และมองตาเขา ในขณะที่คำหลักที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในอันดับสูงที่สุดได้แก่ ทรงพลัง หล่อ และโฆษณา การวิเคราะห์เชิงบวกและเชิงลบของชาอึนอู ยังเผยให้เห็นคะแนนปฏิกิริยาเชิงบวกถึง เก้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ